เป็น
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดี FC ทุกคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ
สวัสดีจ้า
มาพ้อกันอีกแล้วกับเจนนี่โจโชว์แซ่บค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับ
แซ่บคือเก่า แซ่บแต่เช้า
นางอัวกับนางไอค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เมื่อมาจับเจนนี่แต่งตัวด้วย <laughs> เออเมื่อจับเจนนี่แต่งตัวก็ออกอย่างเรื่องเขาใส่แหกเลย
นางอ้วกกับนางหัก อ้วกกับหักเต็มหน้า นางอ้วกกับนางหักมื้อนี้นะจ๊ะ
มื้อนี้ นางอัวกับนางไอ
บ่อ้วกก็หักแล้วมื้อนี้เบิ่งสภาพมันนะบ่อ้วกก็สิหักมื้อนี้เต็มหน้า
มอข้างสิ
เมาข้างมื้อนี้โอ้ย
พี่น้องคะมื้อนี้หนึ่งป่าหนึ่งป่า
หนึ่งป่า
ก็หนึ่งใส่พวกอันนี้พวกกระชายพวกยังใส่มันหอมซื้อพี่น้องคะแบบมะกรูดไส้ตะไคร้
หนึ่งป่า หนึ่งป่าแล้วก็ ตำแจ่วซั่น
อันนี้แก้ว
ตำแจ่วนางตำยังบ่อยู่นี่จักสิตำยังสิกินมั้ง
เจนนี่จะพันจะกินเป็นพันเมียงไปน้ำเจนนี่ก็เลยตำแก้วอัน บ่ไม่แก้วทุมันแก้วทั่วดินหรือว่าแก้วไข่ใส่ไข่ทั่วดินแก้วอันสามรสธรรมดาพี่น้อง
บ่เฮ็ดแบบ จังใดเฮาก็สิได้แซ่บกันนั่นล่ะเนาะเพราะว่า
ใส่ซีฟู้ดนะจ๊ะมามามากิน
มันทนบ่ไหวแล้วมันหิวหลายเบิ่งสภาพจ้อยบัดนี้
ลงมือเลยค่ะป้าผักคือมุน40,000เลยที
ก็ไปเอามาใหม่ติล่ะ
โอ้ย
เหี้ยนี่
โอ้ยมันสิพ่อขน้าปากฉันติมุนเอาเหยาะเนี่ย
โอ้ยอย่าฟ้าวซั่นนะ แม่
ให้นั่งล้างผักนั่งกระฉีกผักมุนหมดพี่น้องคะ
ค่อยมาเฮ็ดจังซั่นเด้
ก็ยังว่าคนสีพันเนี่ยไปฉีกกันมุน
อ๋อโอเคโอเคให้โอกาส ไม่ซั่นนะ
กินนี่กินเพื่อได้พี่น้องครับ
กินก่อนซั่นนะ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นพัน
มันได้สิเอาแบบแกะได้เนี่ยแกะเอาเลยเนี่ย คือเฮาแกะกินเลยมันสะอาดแล้ว
มันบังคับเจนนี่ใส่สุด
มันโอเคอยู่นี่
อุ้ย เดี๋ยวก่อน เอาจานหน่อยแม่จานนะนั่ง
ฮะ
จานหน่อยแม่เอื่อยน้ำจานนะจานน้อยสิร่องอันผักอันพันนี่แหม่ ใส่ลงไปหลายๆลงค่ะผัก ฤดูนี้ฤดูผักบ่อึดบ่อยาก <laughs> กินลงไป
เอาไปจากนี่กินเข้าไปบ่ได้นี่
เออยังสั่นเลย
อ๋อมาผลมาเพิ่นผักพุ่นน่ะมางามหายขาดเออ
งามคือ งามคือสองนางนี่ล่ะ
อีหวกกับอีหาก
<laughs>
ซื้อน่ะมาเลิศให้ ก็อีหวกกับอีหากแต่บ่แนวกินนะ
อาเป็นใส่ปลาแล้วเนาะ
ก็ใส่เส้นเข้าไปจังซี่ก็จังมีกะทิบ้านเฮานั่นล่ะใส่เข้าไปอีหยังนี่คนใส่นั่น
ใส่อีกดับเบิลก็ได้
มีซุหญ้านั่นล่ะ
มาพี่น้องจ๋า
ป้องหญ้าแฝกก็เอามันนำโลดมุนอะหยะนี่กิน
อาปาก
ต้องย่านผู้ใด
อ้าว
กินเป็นตาย้านโพด ปลางามๆเนาะปลาสดๆเนาะ กินใส่มันแซ่บเนาะ นี่เถอะด้าวิธีกินนั้นบ่ยากดอก อ้าปากก็ยัดปั๊บโลด <laughs> เพิ่นก็ใหญ่โพดนี่ก็ได้อีพ่ออีแม่เว้ย
หนักหัวอันนี้ออกขึ้น เต็มปากเต็มคำพี่น้องค่ะ
จ้ำห้าค่ะ ผมสุดหลายฮะ
ใส่ซ้อนเดียวจะตามมาตรฐาน ซ้อนหน่อย แค่ก็ไปกินทุรสเกินซ้อนหน่อยแล้ว อืมพี่น้อง
ก็เป็นพิษ
เออมันพักพอ
ก็แม่นั่นล่ะ โอ้ย
เป็นได้เบาสู่พี่น้องฟังดูอาการเมื่อคืน
ก็ขึ้นนะ กะ
<laughs> เมากลับมาพากันอาบอาร์ตคลิปเซ้ยพี่น้องจ้า
ผู้ว่าแลนตามน้ำกรดก็จะไพ่เป็นไพ่มูลอุยปุ๋ยผู้บ่าวบ่จักก็ได้มัวอย่างเดียว เป็นอาหารตั้งแต่ทางเขาจะหอน้องน้ำครับนี่ บ้านเจ้าของผับนี่
เวทีนั่นเป็นของนางผู้เดียวค่ะนั่งเดินแบบผู้เดียวเลย ปิด
มันเบิด
มุนอุ้ยปุย
มันบอก Close down no stay here my room my house งามถึงย่อง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้มันเต็มยังแต่นะมันไม่เสียแบบมันพอไปเดี๋ยวเขาไปดึงเสือมันก็จะคุ้มของมันละตื่นข่อยไหมบอกว่า มันตื่นข่อยเนาะ อย่างกระเทย กระเทยมันหาดึงข้อผู้ชายมัน หาดึงผมง่ายตื่นใส่ห้องผมห้องพูดเขาจะดึงผมแบบนี้นี่เห็นป่ะ เออเพลงรักนะมันเต้นดึงขดสากผมเลยเนาะ
เขาอยู่กับปฏิหลอน
หืม
หน้าแบบนี้ผู้ใดจะมาตีจ้ะ
กระตีที่ล่ะแค่ตีกูลง เข้านั่งเล่นลงก็ลงที่ล่ะ
ใช้ความสวยเป็นอาวุธนะ
ขอนมากอะ <laughs> อะไรอยู่ กับปกติดูแต่อ๋อ sorry นะ because it's wrong person ตัวไปอย่างนี้เนาะอ๋อ sorry สารเหล่าสนะอ๋อ excuse me something wrong ไปตีลงไงสารเหล่าสนาซะนี่
อืม พี่น้องก็บ่มีแนวบอกสู่ฟังเนาะพี่น้องมื้อนี้ กินอย่างเดียวโอ้ย
นั่งตัวจังสิคือจังนั่งเป็นพระธิดา
อืม ก็นั่งไอเนาะ อยู่เทิงหอคอยพุ่น
โอ้ย อืม
ผู้ชาย งามเป็นสาวงาม
เป็นยังต้องหอคอยถือขังบอกคะ
<laughs>
หมายลง ถือขังไปลงเฮียนน่ะจังซั่นหอคอย
นางงามเด้มีแต่คนมักเด้
ยังได้ ผู้ชายเขาเจ้าก็ส่งขึ้นทั้งลิฟต์มา
อืม
โหนเสือขึ้นไปให้นี่ พระธิดาไปคะเราได้เหยื่อแล้วจริงๆ
<laughs> ได้กระดอกกระลอกดอน
อืม อืม ใช่ครับใช่ครับ ปลาตุ่มหูมา ช่วงนี้หูเบาก็เลยใส่มันหนักแน่หูเบาบ่ไหว ช่วงนี้หูเบาก็เลยต้องใส่น้ำหนัก
ว่ามันลูกตุ่มจนได้ดิสโก้พี่น้องครับ
ว่าเสื้อคนงานช่วงนี้ก็เลยต้องใส่น้ำหนักเขาจะเราให้มันหนักกูเขาจะได้หูหนักจะหูเบาจะไปฟัง เสื้อคนงานนะหูเบาเขาจะว่า ก็ต้องใส่น้ำหนักไว้ เจอสั่งหล่อรถไม่ใช่หล่อมันหัวติดดิน เป็นอย่างไรย่ายอย่างนั้นอ๋อหูเบาช่วงนี้ก็เลยเขาจะเอามาขันใส่หล่อรถไว้
โทษนะพี่น้อง
แซ่บแซ่บ แซ่บให้ครับ
รำคาญผมเจ้าของต้อง
ปลานะอ่อนซ่อนครับเนาะปลาโซ่จดมาแล้วนะ
เนื้อหวานดีเนาะ
ตอนแบบไงฮะ
ล้างมือก่อน
แบบบอกขี่เอาน้ำพี่น้องเอ้ย ต้องห่วงเรื่องกินดอกไข่คือจะมึงสภาพข่อยกินรสก็จะปอบนั่นนะ ปอบเจ๊สอน ปอบเจ๊สอนอันนี้ปอบเจ๊สอนก่อน
บ่เข้าใจว่าเป็นอย่างคลิปมันก็ตัดเองพี่น้องกันอัดไว้แล้วแป๊บเดียวมันก็ตัดบ่ทันได้จบมันตัดแหมหรือว่ามันไฟมันน้อยบ่หรือจังได ปกติมันได้อยู่นะ20นาที15นาทีเดี๋ยวนี้15นาทีก็ตัด
เจ้ารำคาญเขาก็ปิดนะ
โอ้ย อยู่บ่ทันนะ
เปิดที่คลิปซุมื้อแล้วเขาสิเบื่อกดทิมเบิดเวลา
พี่น้องค่ะ
เหมือนนั่งอ่อนจังซั่นเนาะ
ป้าสะอ่อนหอมปลอมเนาะ ลาวใส่รถ น้องค่ะ
มาแซ่บหายมื้อนี้โอ๊ยเมาค้างจะมื้อคืน
เมื่อคืนนั่งม่อมเหล่าเจนี่เมาแบบ หลุดโลกแล้วพี่น้องค่ะ
อินเซยติย่างออกที่ บ่เมาเซย
กลับมาลิ้นเว้าบ่เรื่องเลยว่าลิ้นได้แล้วครับ
มันก่อนยกก่อน ข่อยจะมันมึนนะมันคือ
มันก็มึนทุกมื้อล่ะบ่แม่นแต่เมื่อคืนนี่ดอกมันก็มึน
เรื่องรู้จักมึงก็เห็นแล้วล่ะติ ตลอดนะ
บ่ฮู้โตซั่นบ่ว่ามึน
มันเป็นเฮียเป็นไทยอ่ะ ก็ต้องกินเป็นแต่กิเดียดเนาะ กูบ่กล้ากินมันจังซี่ อันนี้เขาบ่เอิ้นว่าอัน
โอ้ย
ตีนเขาเป็น ขาหน้าเข้าใจบ่
อืม
เอาตีนขาหน้ากินนะครับ แซ่บฮะ มาเด้อแซ่บคักนะ นั่นนะ เขาก็ห่อจั่งซี้ล่ะผักอันนี้ล่ะบ้านเฮาก็ ถ้าบ้านเฮาผักหยังผักสลัดบ่
ผักกาดแก้ว
บ่ถ้าบ้านเฮาก็ผักสลัดนะเขาจะมาห่อบ้านเฮานั่นน่ะ
กินห่อมันต้องห่อ
ห่อผักสลัดบ้านเฮานะ
กินเมียงมันต้องห่อ
ห่อจังซี่นะ
ใหญ่ๆจังซี่พี่น้องคะ ค้ำตาเหลือก
ก็ ห่อกินบ่ได้
ใส่จนตาดูนโลด
กินโลด ยัดเข้าไปโลดจังซี่ บ่ต้องย้าน
ใส่เข้าไปเป็นไรผักบ่อึดบ่อยาก หยัง
พวกเขาไล่ออก
มันหนักกินบ่ถนัด ถนัดซ่า กินผักปัญญานะพี่น้องนะ
แต่ว่าเนี่ย ก็สิยากเด้อ
หญ้าข้นตัวนี้ดิ ห
ก็เบิ่งบ่กินนะ
ญ้าสำหรับคนเอามึงสิว่ากูสันมึงสิว่ากูคุ้ยแต่เป็นตัวใหญ่คือคุ้ยใช่ปะ
บางเที่ยก็คิดว่าเจ้าของเป็นจั่งซั้นล่ะ บางเที่ยก็คิดป๊าด ก็มาคุ้ยแท้คุ้ยทางกันเนาะ
มา
ตะบูหักเนาะ มันจะกระจำเอาจั่งซี้ก็ได้ นี่จั่งซี้
อย่าจมมาเผ็ดเอ้ออย่าจมมาเสียบท้องเผ็ดเด้อ บอกไปเฮ็ดบอกไปเฮ็ด
ก็ใส่หนึ่งก็ใส่ซึ่งนี้
อืม
เลิศ
อืม
เนาะ
อืม
กินได้มั้ย ครับ นี่นะครับ อืม อืม ครับ
อืม อืม
อืม
แซ่บหลายพี่น้องครับ
บ่สิเรื่องสิเกียกินปั่นพวกเฮาเนี่ย เจ็ดหัวเจ็ดไหเขาเจ้าลาปีโป้ปีให้
เจ็ดหัวเจ็ดไหก็ยังมีท่านสมัย
อืม
นอนหน้าอีพอแล้วบอกฟังเพิ่น
อืม อืม
กับนางคำหอมอหยังเพิ่น
เรื่องหยัง
เพิ่นก็เว้าคือกันเบิดเนาะนิทานสมัยก่อนว่า
เขาบอกเขาบอกมาก็จะบอกของเขาเจ้าเขาจะ จะบอกไปตามภาษาเขาเจ้าน่ะ
เจ้านกกระจาบเพิ่นยังเว้าขนาดมันยังบ่ทันมีละครเด้แต่กี้สมัยตะกี้ยังบ่มีเด้นกกระจาบเป็นนิทานพื้นบ้านเพิ่นเอามาแต่ไสเอาคนสมัยนั้นเพิ่นเว้าเป็น
ก็
พ่อเพิ่นเล่าให้ฟัง
จำเอาละล่ะเว้าต่อกันนั่นล่ะสมัยโบราณ อืม
บ่มีโทรทัศน์ก็ฟังนิทาน ให้พ่อเล่านิทานให้ฟังเรื่องเก่าก็ฟังคือเก่าแต่สมัยน้อยๆนอนนาหวาอยู่นา
อืม อืม
ต้องเล่ามื้อละเรื่อง
เรื่องหยัง
บ่ซั้นบ่หลับ เราก็สิเล่าให้ลูกเราฟังนั่นตั่วบ่มีวิทยุเบิ่งบ่มีอิหยังฟังเนาะ
เนาะ รอลูกนอนเนาะ
วิทยุมันก็
เอาลูกนอน
รอลูกนอนตั่ว
แซ่บให้คักเนาะ
สมัยแต่กี้นอนเรียงกันหลายซ้ายนะพี่น้องเอ้ย ผ้าห่มผืนหนึ่งนอนสะห่มสามคน ดึงกันไปดึงกันมา
มันความสุขได้เนาะ
อืม
อืม
ผ้าห่มก็เป็นผ้าห่มเศษผ้าหยิบใส่กันเอาดอกพี่น้องเอ้ยสมัยนั้น
อืม
โดนๆเขาสิได้ผ้าห่มขี้งานนำเพิ่นเพิ่นมาแจกกับปลาทูเค็ม
อืม
ข้าวสาร แจกก็ต้อง ย่างมาในบ้านนี่ต้องหลายกิโลสิมาเอา
อืม
สิเป็นลมตาย
ผมขี้ง่ายจะกินเนาะ
แม่มานำแม่ดอกว่าเจ้าของน้อยๆ
มากมากกับลุงเนาะ
เพิ่นเอาไปแจกคนจนนะสมัยพู้น
อืม
อืม
เด็กมันได้งามเลย นี่เขา ก็เลยเนี่ยก็เลยมากระลงงามแท้มากระลง ท่านเสียมากก็จะได้ยินเสียงปุ้งลงปุ้งลงกับใครเด้อคุณแล้วอยู่แก่คุณอยู่บูสวนอยู่คุณ
มึงกี่ด่ากูว่าคุ้ยกับด่ารถมึงจะมาบอกขยายความไปนั่น
ก็ให้เกียรติเอี้ยนั่นล่ะก็หาว่า น้อง เปรียบเอี้ยเป็นตัวนั่นตัวนี้ก็สิว่า นี่แหละเพิ่นน่ะ
ว่าป่านนี้ มันไม่ได้ให้ใครเกลียดกันแล้วล่ะ
เอาเจ้าคิดเองนี่ล่ะเจ้าคิดเองคือเปรียบเจ้าของเองเจ้าต้องเปรียบว่าไปเป็นแมวน้อยใส่แมกกะแลงก็ได้ตัวแมวน้อยใส่แมกกะแลงตั้งแรงตั้งแรง
เขาก็ตีความหมายไปเรื่อยๆเนี่ย
เจ้า เอาเจ้านี้เจ้า
พูดอยู่นี่
ภาษาแมวตัวใหญ่กับแมวกับปูลงปูลงแมวตัวใหญ่ก็ใส่แขนตัวใหญ่ขึ้นแมวน้อยก็ใส่ตั้งแรงตั้งแรง
อืม
จังสั่นตัว
จะสั่งก็ได้สั่ง
คนแมวอันแรงกับพ่นพ่นมันบูซิโคนเหมือนแมวอ่ะแมวบาดไอ้บูพ่นมันมีบ่แมวบูพ่นเป็นบ่บูสวนน่ะแมวบูสวนมีบ่มีบ่
กันด้วย ก็คุ้ยนะมึงคิดด่ากูว่าคุ้ย มึงบ่ต้องสรรหาคำมาเปรียบเปยด่ากูซึ่งหน้าก็ได้
มันแต่มันวนหรอกดิ
บ่ต้องมาวนบ่ต้องมาให้กูตีแปลความหมายเอาอีก
วนอ้อมยันลิแหลกเข้าไปเลยลิแหลก
อย่าให้กูแปลความหมายป่านตีเลขตีหวยเอา
คนอย่างสิมางามปานนี้ โอ๊ยเดี๋ยวก็ได้
คุยดอดเนาะก็งามตัว
บ่ได้ก็กล้วยดอนผิดกระบวนบ่หรอก ย่านตาย
ยันผิดกระบุญวะ
กล้วยดอนก็จังพลังดอนล่ะเขาโลกอยู่บ้านตัวร่วง
กิน กินซีนคุ้ยดอน กินคนซีนคนดอนผิดกระบุญ
เนาะเพื่อนสั่น ถ้ากินอันนั้นดอนก็บ่ผิดปกติบุญเนี่ย อันนั้นดอนก็เลยโอ๊ยแซ่บนะ ขอบคุณหลายแซ่บ จุบโลก จุบรอดเลยค่ะมัน
ดอนนั่นกินไม่อิ่มอ่ะเนาะ กินแล้วก็อยากได้อยากดอนเด้ว่าอย่างเรา
แซ่บแซ่บมาได้ค่ะนี่น่ะ
มันน้อง
มาประกันแห้งไรก็เลยย่างออกไปข้างนอกก็หาเราไปหาเสื้อผงเสื้อป่ามากละ ตลาด ตลาดสดมานี่ ไม่ป่าสด
ต้นหอมยังไงบ้านหวานมัน หอมบ้านเน่าเหรอ
ก็ใช่ปวด เวลาลงห้องแล้วขาบลึกลุ่มหยาป่องวิญญาณมันไม่ได้กิน
อืม
หยาป่อง ใครได้ปิงจับเพิ่นล่ะแล่นสถานีปิงมันตื่นนี่ปิงจับเพิ่นใส่ขาเพิ่น
ด้านปิงด้วย
เจ้า
อืมอืม
ไอ้ปิงตอนเวลาหากินหญ้าป่องไว้อีมันลงหนอง
เอามาจากกูเป็นกล้วยที่เก่าอยู่มึงวน